ค่ำคืนวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมา ครอบครัว Rattanaveroj Lighthouse Family คืนนั้นเราไม่ได้เดินทางไปเฉลิมฉลองอะไรกับใครหรอกครับ เรามีเรื่องที่ค่อนข้างคับข้องใจมากๆเลย เป็นเรื่องที่จะใช้คำว่าไม่มั่นใจก็ได้ แล้วก็สร้างความฉงนมากๆครับ เพราะว่าปกติเราเป็นครอบครัวสังสรรค์เฮฮาอยู่แล้ว แต่วันนี้เราจำเป็นต้องเก็บตัวอยู่ในห้องครับ พ่อแม่ลูก งานนี้ต้องปรึกษากันแล้วครับ อะไรนะ
หนึ่งแถบไม่ทำ
หนึ่งแถบคือไม่ท้อง สองแถบคือท้อง หลังจากมีจัสตินมาได้ 10 ปีแล้วครับ เทคนิคในการตรวจการตั้งครรภ์นั้นไม่ได้อยู่ในสารระบบความคิดของพวกเรา3คนเลย และพ่อเข้าใจว่าจัสตินต้องการใครสักคนหนึ่ง มาเติมเต็ม ให้จาก3คนเป็น4คน จัสตินคงอยากจะมีน้องจริงๆนะ รู้สึกไง
ตกใจ มาอยู่ๆก็มาเลยเนาะ